ไปไสล่ะ
อยู่
โอ้ พี่น้อง ฝนตก ฝนตก ขี่รถไกลทางมาเห็นอีกะปูหลายโตพี่น้อง
ชึบ โอ้ย
โอ้ย ได้บ่ เก็บอีกะปูไปดองก็ได้พี่น้อง มึงดูนะ อุ้ย ปุ้ยบ่ ว้าย หนีบมือเด้อ กล้ามโคงมาพี่น้อง เก็บได้เก็บใส่แก้วกาแฟพี่น้อง
อ๋อ เดี๋ยว
มันขึ้นมานำทาง น้ำหลาย ฝนตกจ้ะ นี่เห็นหลายตัวอยู่ มันไปใส่หมดแล้ว มันไต่ฉิบหมดแล้ว
ได้
ยินเสียงน้ำบ่พี่น้อง เสียงน้ำ โอ้ย ปูน้อย ปูน้อย มาพี่น้อง หาเก็บปูนำทางนี่ล่ะ สิเป็นตาได้ดอก อุ้ย ปลาค่อ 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 ได้บ่ <laughs> ได้ปลาค่อน้อยนำพี่น้อง ปลาสิลงตรงนี่นี่ ปลากำลังขึ้น ปลาขึ้น ปลาขึ้น นี่พี่น้อง ปูตัวนึงน่ะ โอ้ย น้ำหลาย ฟังเสียงน้ำโลดนะ เป็นตาเฮ็ดตรง อู้ พี่ ปลาตัวนึงน่ะ เอามันไปปล่อยในนี่น้อยๆ นี่ ปลาเข็งนี่ ตรงนี้ ปุ่นปลานะ อู้ พวกนี้ปลาขึ้น ปลาซิวลง ปลาซิวขึ้นนี่นี่
โอ้ ปลาเข็ง
โอ้ย นี่เดียวตัวนึงน่ะ
แค่นั้นละ
โอ้ย เอามันไปปล่อย เอามันไปปล่อย โอ้ย มันสิบืนขึ้นหาน้ำนี่เนาะ
ไปทางพุ่น
ปล่อยแล้วพี่น้อง ปล่อยลงน่ะ พี่ตัวนึงน่ะ เนี่ย เก็บเอาไปหมกซะเปียงล่ะ ชอบปล่อยเราไปหมก
น้ำ
ปลาขึ้นพี่น้อง ปลาขึ้น ปลาเข็งขึ้น ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง เบิดระบบปู จอดรถไปพู้น เอาบ่เห็นฮอดรถ อุ้ย กระเป๋าอยู่พุ่นนี่ กระเป๋าอยู่พุ่น ไปเอารถเด้อย่างขึ้นก่อน พี่น้อง อุ้ย ปลาค่อ เปิ้น ปลาค่อ อ้าย มาเอาเนี่ย ไปใส่แล้ว อุ้ย ลอยไปใส่แล้วบุ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อน้อย อุ้ย ปลาขึ้นพี่น้อง ได้ยินเสียงน้ำบ่จ้ะ น้ำไหลตาดๆ อยู่ ไหลลงห้วย จักปลาจักปูละบาดที่เนี่ย มาพี่น้อง สิออกไปนาว่าซั่น ขี่มาเห็นน้ำหลาย อุ้ย น้ำมากอีกแล้วพี่น้อง ปลาน้อยขึ้นพุ้นน่ะ ลอยขึ้น บืนขึ้น โอ้ พุ้นน่ะ ตั้งหลาย โอ้ บ่พอ ปลาค่อใหญ่แน่ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้อง พุ้น ไปแล้ว ไปแล้ว ปลาค่อน้อย เห็นบ่พี่น้อง ปลาค่อน้อย นี่จ้า ปลาค่อน้อยกำลังขึ้น สิพากันออกไปเบิ่งอันนั้นว่าซั่น โอ้ย ปลา โอ้ย ออกไปเบิ่งเห็ดพี่น้อง มันเอา โอ้ย กะปู ปล่อยอีกแล้ว ปล่อยกะปูอีกแล้ว อึ๊บ นี่ อุ้ย เจ้าปูไปดอง เห็นปูหลาย เพียมันไหลลงมา เปิ้นอยู่พี้ มาเอา สองโต อึ๊บ หนีบมือซะล่ะ นะพี่น้อง ปูกำลังพอดีดอง อุ้ย เพีย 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 ปลานะ อุ้ย เพีย ปลา ปลาหลายหลาย โอ้ย พี่น้อง ปลาหลายหลาย ปลาขึ้นไหม ปลาบืนขึ้นหาน้ำ อุ้ย พี่ พี่ เปิ้นตัวนึงนะ ปลาเข็ง ปลาเข็ง โอ้ย โอ้ย ไปแล้ว พ่วงพอดีหมกเนี่ย พุ้นน่ะ ลอยไปนำน้ำพุ้นน่ะ ฮะ ปลาขึ้น โอ้ เนี่ยพี่น้อง ได้อีกแล้ว ปูเต็มไป ได้ดองหนึ่งยุ่นแล้ว
เอา
พุ้นน่ะ ได้เต็มแก้วแล้ว พุ้นปลาเข็งตัวหนึ่ง เออ นั่น นั่น ไปเอา ไปเอา
โอ้
คุบเอา
ปล่อยมันโลด
คุบเอา ปลาเข็งหน่อยรถมาบ่
โอ้ย ไปแล้ว
ไม่สิรถเหยียบมันนี่ ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งคุบบ่ทัน อีกกระปูลงมาละสองตัวแล้ว โอ้ พี่น้อง พี่ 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 ปลาตัวหนึ่งนะมึงเนี่ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย
ไปแล้วนะ
เป็นตามาไต่ปลาแถวมื้อแลงนะ ไต่ปลาไต่กบนี่ได้ดินี่ โอ้ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบ้านสวนพัชราภรณ์ด้วยจ้ะ ไปก่อน น้ำมาก น้ำมากมาก หาเก็บขี้กะปูกันเด้อ